สวัสดีครับเช้าวันนี้มาพบกันนะครับ วันนี้ได้รับกล่องไปรษณีย์จากลูกค้านะครับมาเปิดดูครับว่าเป็นอะไร อ๋อ จากของลูกค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่เอง อ๋อเป็นของลูกค้าที่ผมจดเครื่องหมายการค้าให้นะครับแบรนด์ที่นี่มะม่วงหิมพานต์ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง เอาลูกค้าส่งมาให้สองรสนะครับรสงากับรสรสหวาน นะครับ หลังจากแกะแล้วก็มาดูกันนะครับ ลองมาชิมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงโอเค ขอโชว์ชามของภรรยาหน่อยนะครับ มาชิมรสแรกกันก่อนนะครับรสแรกเป็นรส ธรรมดานะครับอืมที่รสชาติอร่อยนะครับเนี่ย ดูนะครับเม็ดใหญ่เบ้อเร่อเลย เคลือบงานะครับ เรามาชิมเมนูที่สองกันนะครับอันนี้ไม่ไม่เคลือบงานะครับแต่เป็นรสเคลือบเคลือบน้ำตาล รสชาติจะต่างกันยังไงผมชิมแล้วนะรสชาติมันจะรู้สึกหวานๆนะครับ